ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เพราะช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้ คุณกำลังจะได้เจอกับจังหวะชีวิตครั้งใหญ่ ดาวพฤหัสเดินเข้ามาอยู่ในตำแหน่งมหาอุจ แถมดาวศุกร์ก็ดันย้ายไปอยู่ตำแหน่งนิจอีกต่างหาก ฟังดูเหมือนแรงเสียดทาน แต่จริง ๆ แล้วนี่คือจังหวะชีวิตที่ทั้งท้าทาย และสร้างโอกาสใหม่ให้กับคุณอย่างเหลือเชื่อครับ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกับผมพ่อหมอติดดาว จากช่อง Starry Sage ที่นี่คือพื้นที่สำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังดวง ฟังคำแนะนำดีๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ ใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะทุกๆ คลิปของ Starry Sage ตั้งใจทำขึ้นเพื่อให้คุณได้เจอแสงสว่างนำทางชีวิตครับ ก่อนจะไปลงรายละเอียดดวงลัคนาราศีพิจิก ผมอยากเล่าให้ฟังนิดนึงครับ ว่าทำไมดาวพฤหัสกับดาวศุกร์รอบนี้ถึงส่งผลแรงมากๆ ดาวพฤหัสคือดาวแห่งโชค โอกาส และการขยายสิ่งดีๆ ในชีวิต วันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ และได้ตำแหน่งมหาอุจ ตำแหน่งนี้คือเหมือนดาวได้บ้านหลังใหญ่ที่สุด แข็งแรงที่สุด ทำให้พลังของดาวพฤหัสทำงานได้เต็มที่ นี่คือสัญญาณใหญ่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโชคลาภ ความก้าวหน้า และโอกาสใหม่ๆ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก ความสุข ความสัมพันธ์ และสิ่งที่ทำให้หัวใจเบิกบาน ย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 11 ตุลาคม 2568 และไปอยู่ในตำแหน่งนิจ คือตำแหน่งที่ดาวศุกร์อ่อนแรงลง ความสุข ความรัก หรือความลงตัวมักจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจต้องการครับ ดังนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก บทเรียนในช่วงนี้จึงมาแบบผสมผสาน คือได้โอกาสใหญ่ แต่ก็ต้องเจอแรงกดดัน และการสอบผ่านชีวิตครับคำทำนายลัคนาราศีพิจิก การงาน การงานของพิจิกช่วงนี้เรียกว่าท้าทายครับ ภาระมากขึ้น งานเยอะขึ้น และหลายเรื่องต้องวางแผนละเอียด แต่ข่าวดีคือ คนเริ่มมองเห็นความน่าเชื่อถือในคำพูดของคุณมากขึ้น เจรจาแล้วมีน้ำหนัก ได้รับการยอมรับ มีเกณฑ์ได้โอกาสงานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหญ่ ๆ เข้ามา เพียงแต่ต้องจัดการให้ดี ไม่งั้นอาจเกิดความผิดพลาดจากรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ครับ การเงิน การเงินเริ่มขยับตัวดีขึ้นครับ มีช่องทางหาเงินใหม่ ๆ เข้ามา แต่ก็มาพร้อมกับภาระใหม่ ๆ เช่นกัน อาจต้องช่วยเหลือครอบครัว หรือมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่เกี่ยวกับบ้านหรือทรัพย์สิน ระวังการตัดสินใจที่รีบเกินไป เพราะอาจพลาดเสียหายได้ แต่ถ้าบริหารดีๆ คุณมีโอกาสเก็บเงินหรือได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เลยครับ ความรัก เรื่องความรักนี่แหละครับ ที่ต้องใช้สติพอสมควร ดาวศุกร์ในตำแหน่งนิจอาจทำให้คนรัก คู่ครอง หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนทางธุรกิจ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง คนมีคู่ช่วงนี้อาจห่างเหิน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือมีเหตุให้เข้าใจกันผิดง่าย ๆ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสเจอคนเข้ามา แต่ก็ต้องดูดีๆ เพราะเขาอาจไม่จริงใจเท่าที่คุณคิดครับ การเรียน การพัฒนา ดาวพฤหัสในเรือนศุภะช่วยหนุนเรื่องการเรียน การพัฒนา ความรู้ใหม่ๆ ใครที่กำลังเรียนต่อ ศึกษาต่อ หรือหาความรู้ใหม่ๆ จะได้รับการสนับสนุน มีโอกาสเดินทางไกล หรือเจอผู้ใหญ่ที่ชี้แนะเส้นทางสำคัญครับ สุขภาพ สุขภาพช่วงนี้อาจมีความเหนื่อยง่าย เครียดง่ายจากภาระงานและครอบครัว พิจิกควรจัดสมดุลระหว่างงานกับการพักผ่อน อย่าหักโหมเกินไป และระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรือความเครียดสะสมครับ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคเล็กๆ น้อยๆ หรือได้ของถูกใจ โดยเฉพาะจากการเดินทางไกล หรือจากคนที่อยู่ห่างไกลครับ คำเตือนและบทเรียน แม้ดาวพฤหัสจะมาให้โอกาสใหญ่ แต่ก็ต้องไม่ประมาทครับ เพราะดาวศุกร์กำลังทดสอบความใจเย็น ความเข้าใจคนรอบข้าง ชาวลัคนาพิจิกต้องระวังการเชื่อใจคนผิด หรือการคาดหวังมากเกินไป บทเรียนช่วงนี้คือ การจัดสมดุลระหว่างความก้าวหน้ากับความสัมพันธ์ครับ สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงชาวลัคนาพิจิกช่วงนี้ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา โรงเรียน หรือถวายหนังสือเพื่อเสริมพลังดาวพฤหัส และหมั่นสวดบนบทสั้นๆ อย่าง อิติปิโสภควา หรือบทชินบัญชร เพื่อคุ้มครองจากแรงเสียดทานของดาวศุกร์ครับ อีกวิธีคือการใส่เสื้อผ้าสีขาว ครีม หรือเหลืองอ่อนในวันที่มีการเจรจาสำคัญ จะช่วยเสริมบารมีครับ เพื่อนๆลัคนาราศีพิจิกครับ ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ หรือคุณรู้สึกว่าได้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กด Subscribe ช่อง Starry Sage เอาไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เล่าให้พ่อหมอฟังหน่อยครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังเจอกับเรื่องอะไรในชีวิต ผมจะเข้าไปอ่านและตอบให้ครับ ทุกๆ ครั้งที่ดาวย้าย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือสัญญาณเตือนให้เราเรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้น พิจิกครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะนี่แหละคือจังหวะของคุณที่จะก้าวขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่ Starry Sage แสงสว่างนำทางชีวิตของคุณ สวัสดีครับ